สวัสดีค่ะ วันนี้แตนก็มาส่งการบ้านนะคะ EP 24 ค่ะ การเป็นนักขายนะคะ ต่างกับนักปิดการขายยังไงนะคะ ที่ EP 24 นะคะ คนอ่านก็ได้เข้ามาบอกนะคะ ว่าเรา เนี่ยเป็นนักขายหรือนักปิดการขายนะคะ การเป็นนักขายของเรานั้นก็คือเราอ่ะก็เอาตัวเรานะคะ ไปขายสินค้านู่นนั่นนี่นะคะ ตามกระแสออนไลน์หรือทั่วไปนะคะ แล้ววันนี้คนอ่านเขามาเปรียบเทียบให้เราดูว่าคุณหมออ่ะเขา เป็นนักปิดการขายโดยแบบที่เขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือเขาเนี่ย ได้ ตรวจคนไข้แล้วก็ได้ประเมินว่าเขาเป็นอะไร แล้วก็ ถึงเวลานั้นคนที่ไปหาหมอเขาก็ไปจ่ายเงินโดยที่ หมอเขา แค่ถามแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบอะไรเลย ก็เหมือนเราไปหาหมอนั่นเอง แต่วันนี้เรามาขาย อย่างเช่นที่เราอินอยู่ก็เป็นกาแฟนะคะ ของแตนที่แตนอินอยู่ก็เป็นกาแฟ เราก็ต้องเอากาแฟตรงนี้ของเราอะเวลาที่เราเอาไปขายอะเราก็จะพูดสรรพคุณของเราก็คือเราเป็นนักขายนั่นเอง เราไม่ใช่ยังไม่ได้เป็นนักปิดการขายด้วยซ้ำเพราะว่าเราอะ ก็โปรโมทว่าเราของเราดีแบบนั้น มันมีคุณภาพยังไง แล้วมัน มีอะไรบ้าง เราก็เล่าของเราไปเพื่อที่เราจะขาย แต่วันนี้ค่ะ การที่เราจะอยู่ในตลาดตรงนี้นะคะ ก็คือเราอะต้อง มาเป็นผู้ให้ก็คือ ให้ความรู้แล้วก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ ก็คือว่าเราอะ เอาไปให้ เขาซ้ำแบบเราไม่คิดว่าเราต้องเอาเงินกับเขาหรอก แต่วันนี้ให้แบบความรู้เขาว่าเราที่เราขายที่เราจะส่งต่อเขาเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไง อย่างเช่นที่เขาอ่านแตนก็จะเหมือน ที่คนอ่านยกตัวอย่างนะคะ ก็จะเหมือน เซลล์ที่ขายตู้เย็น แตนก็จะเหมือนคนแรกเลย เพราะว่าคนแรกอ่ะเขาก็ พูดได้ว่าตู้เย็นอันเนี้ยมันดียังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนที่สองเนี่ยเขาก็ พูดในเชิงที่แบบว่า สามารถปิดการขายได้ แล้วเขาก็โปรโมทโฮมโปร ก็อย่างที่ของเราก็เหมือนกัน เราอ่ะยัง ไม่ได้เอาตรงเนี้ยไปโปรโมท แล้วเราก็ยังถามว่าเรา เป็นคนที่ขายได้จริงค่ะ แต่เราไม่ใช่นักปิดการขาย แล้ววันนี้เราก็ต้องไปฝึกตัวเอง ก็คือเราไปหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราอินน่ะ เพื่อจะเอาไปส่งต่อ เราก็ต้องมีทักษะ เพื่อที่เราจะได้มีคนตามมาเนี่ยได้ง่าย เพราะว่าวันนึงที่เราขายไปเราติดตามเขาไม่ได้ เรา ก็จบ ก็เท่ากับว่าเราขายไปเป็นวันๆ กินกำไรเป็นครั้งๆ แต่ว่าคราวนี้มาทำในระบบอันนี้ค่ะ ต้องต่างกัน